5 วิธีที่จะเลือกประกันสุขภาพที่ตอบโจทย์คลิปนี้มีคำตอบครับ แต่ก่อนผมเองเนี่ยมีประสบการณ์ในการเลือกประกันสุขภาพให้กับคุณพ่อของผมนั่นเอง ประกันชีวิตหลายๆบริษัทผมก็เลือก product ที่ตอบโจทย์ให้กับคุณพ่อได้มากที่สุดแล้วท่านก็ถูกใจด้วย แต่วันนี้ผมมาแชร์เลือกประกันสุขภาพแบบไหนดีที่สุด วิธีแรกนะครับสิ่งที่เราต้องเลือกเลยคือเลือกประกันชีวิตก่อน การเลือกประกันชีวิต ที่เป็นสัญญาหลักเพื่อที่จะได้พ่วงสัญญาเพิ่มเติม ซึ่งเป็นประกันสุขภาพเข้าไปด้วยเนี่ย เรื่องเนี้ยสำคัญพอสมควร เพราะว่าถ้าเกิดเราทำประกันที่ทุนสูงมากๆ จ่ายเบี้ยสูงมากๆ และมาทำประกันสุขภาพพ่วงเข้าไปด้วย มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ ข้อดีคือได้ทุนความคุ้มครองชีวิตที่ดี เยอะแน่นอนตอบโจทย์ แต่ข้อเสียเกิดถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้มีเงินจ่าย หรือต้องการที่จะเวนคืนกรมธรรม์นะครับทำได้ยาก แต่สิ่งที่ผมแนะนำเพื่อนๆหลายๆคนเลยคือ ให้สปลิตกรมธรรม์หลายๆเล่มหน่อย อาจจะ 2-3 เล่มว่ากันไปตามความเหมาะสมนะครับ อาจจะทำประกันสุขภาพ ทุนประกันน้อยๆ เผื่อถ้าวันหนึ่งเกิดไม่จำเป็นต้องทำประกันสุขภาพ ก็สามารถที่จะยกเลิกกรมธรรม์ได้ง่าย เล่มหนึ่งทำทุนไว้เยอะเลยทำทุนประกันเยอะๆไว้เป็นหลักประกันให้ครอบครัว เล่มหนึ่งทุนน้อยๆพ่วงโดยประกันสุขภาพ เป็นประกันสุขภาพให้กับเรา อีกเล่มหนึ่งอาจจะเป็นประกันสะสมทรัพย์หรือประกันอื่นๆอีก แล้วแต่ความต้องการ ต่อมาข้อที่2 สิ่งที่เราต้องเลือกค่าห้องให้เหมาะสมกับแผนประกัน อันดับแรกเลยเราต้องไปดูก่อนครับ โรงพยาบาลใกล้เคียงที่เราจะใช้ค่าห้องเท่าไหร่ ถ้าสมมุติวันนี้แบบโอ้โห ผมเลือกค่าห้อง 20,000 โรงพยาบาลที่ผมใช้ค่าห้องอยู่แค่ 4,000 ค่าห้องของแบบประกันมันโอเวอร์เกินค่าห้องของโรงพยาบาลเนี่ย มันก็ทำให้เราเสียค่าใช้จ่ายไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ฉะนั้นแล้วเลือกตรงนี้เลือกให้ดีเลือกให้ตอบโจทย์ด้วยนะครับ ต่อมาในส่วนของข้อที่ 3 เลือกผลประโยชน์ที่มันตรงตามความต้องการของเรานะครับ แล้วผลประโยชน์เลือกอะไรได้บ้าง ดูแล้วก็ไปดูเช่น ผม list ออกมาเป็น3ข้อย่อยนะครับ 1เลยไปดูว่า OPD นะครับตอบโจทย์เราไหม OPD คือกรณีที่เราไม่ได้ไป admit มี OPD ให้เราหรือเปล่า หรือแบบบางประกันบางตัวเนี่ยมี OPD ให้เฉพาะแค่อุบัติเหตุ แต่อีกตัวหนึ่งตอบโจทย์ให้ทั้งอุบัติเหตุและการ หาหมอทั่วไป ค่ายาทั่วไป อันนี้ก็อาจจะตอบโจทย์กว่าตัวที่เป็นอุบัติเหตุอย่างเดียวนะครับ ต่อมาใน list ข้อย่อยข้อที่2นะครับ ก็คือดูว่าตอน admit เนี่ยวงเงินมันพอหรือเปล่า เกิดต้องมีการผ่าตัด แล้ววงเงินที่เราได้เนี่ยพอไหม แต่ถ้าเป็นประกันสุขภาพบางตัวที่เป็นเหมาจ่าย ก็อาจจะตอบโจทย์เราอยู่พอสมควรนะครับ ก็อาจจะลองเลือกดูที่มันตอบโจทย์นะฮะ แล้วส่วนข้อสุดท้ายในส่วนข้อย่อยในข้อที่3เนี่ย สำคัญมากๆเลยต้องไปดูครับว่า ประกันสุขภาพของเราคุ้มครองโรคร้ายแรงไหม ถ้าไม่ได้คุ้มครองโรคร้ายแรง หรือไปจำกัดวงเงินของโรคร้ายแรงเนี่ย ผมมองว่าประกันตัวนี้อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ของเราเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นแล้วเลือกผลประโยชน์เลือกให้เหมาะสมกับตัวเรานะครับ ในส่วนของข้อที่ 4 นะครับ เลือกบริษัทประกันชีวิต เลือกยังไงล่ะนะครับ ก็ควรจะต้องเลือกบริษัทประกันชีวิตที่อยู่ในเครือของโรงพยาบาลนั้นๆที่เราใช้ เช่น บ้านผมอยู่ใกล้โรงพยาบาลบางประกอบ 9 ผมก็ต้องไปถามนะครับว่า บริษัทประกันสีเขียวแสดแดงว่าไปนะครับ อยู่ใน list รายชื่อของบริษัทประกันที่เป็น co เป็น partner กันหรือเปล่า ถ้า co กันแน่นอนการเบิกเคลมย่อมง่ายกว่า และอย่างที่ 5 ข้อสุดท้าย อันนี้สำคัญมาก ก็คือมีตัวแทนประกันชีวิตที่เป็นที่ปรึกษาที่ดีได้ ถ้ามีตัวแทนประกันชีวิตที่เป็นที่ปรึกษาที่ดี ข้อ 1 2 3 4 ทั้งหมดตอบโจทย์หมดครับ เพราะตัวแทนต้องคุยกันรู้เรื่องนะฮะ โทรไปต้องรับสายด้วย เวลามีปัญหาเขาสามารถแก้ปัญหาให้เราได้ ลูกค้าบางท่านอาจจะชอบตัวแทนที่เข้ามาดูแล support ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด อันเนี้ยแล้วแต่ความชอบ แต่ส่วนตัวผมมองว่าการเลือกตัวแทนประกันชีวิตที่ดี ควรเลือกคนที่แก้ไขปัญหาให้เราได้ นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ หรือผู้รับชมนะครับ ชอบใจความรู้ดีๆ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ฝากด้วยครับ